อีกพรรคหนึ่งอ่านโยบายเยอะเยอะมากเลย กี่ร้อยข้อก็ไม่รู้ สามร้อยกว่าข้อ แต่พอได้มามีอำนาจแล้วเป็นไงคะ ยุ่งแต่กับหนึ่งหนึ่งสองแล้วเป็นยังไงแล้วตอนนี้มีข่าวบุ้งเสียชีวิตใช่ไหมคะ ก็เอามาโหนอีกนะ ว่าเป็นเพราะหนึ่งหนึ่งสองแต่ยังไงก็ตามนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังลูกหลานเราด้วย เพราะว่า อันนี้สะท้อนนะ เพราะเด็กวัยรุ่นเนี่ยถูกกล่อมเกลาเอ่อถูกล้างสมองง่ายมากค่ะ คือเด็กวัยรุ่นเนี่ยจะเป็นกบฏในตัวนะ จะเป็นกบฏในตัว ชอบทำอะไรที่ว่าแผลงๆ ทีนี้พอเขาไปโดนล้างสมองเนี่ยเขาไปเชื่อทางนู้นใช่ไหมอ่าพ่อแม่ไปห้าม ก็คิดว่าพ่อแม่เนี่ยเอ่อหัวเก่าหัวโบราณนะไม่ทันสมัยนะโดนล้างสมองจนกระทั่งเข้าเลือดเข้าเนื้ออย่างบุ้งเนี่ยอย่างเงี้ย นะคะ แล้วเป็นยังไงผลออกมาเป็นยังไง พอตายแล้วเขามารับผิดชอบอะไร แล้วตอนที่บุ้งเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยก็ไม่เห็นมีใครไปเยี่ยม เพราะนั้นขอฝากไว้ด้วยนะคะในเรื่องของเด็กๆนะคะ ในเรื่องของลูกๆหลานๆที่อยู่ในความปกครองของเราเนี่ยดูตัวอย่างบุ้งเป็นตัวอย่างบุ้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยอยู่ข้างความถูกต้องนะ เราจะได้กำกำลังจากเขาเนี่ยได้พลังจากเด็กๆพวกนี้เยอะเลย ถ้าเด็กๆพวกนี้อยู่ข้างความถูกต้อง แต่เนี่ยเขาไปอยู่ข้างความที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็เลยเป็นอย่างนี้เสียดายค่ะบางทีก็เสียดายเด็กเด็กลักษณะอย่างนี้นะคะนะก็ก็ขอให้ดวงวิญญาณเขาไปสู่สุคตินะคะ